ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อทอง ช่วยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไทยด้วยนะครับ เพิ่มทรัพย์อยากมีเงินนับ เราต้องไปกราบหลวงพ่อทอง อยากชวนพ่อแม่พี่น้อง ไปกราบหลวงพ่อทองที่วัด
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะคระเนื้อเหรียญที่ทุกท่านรอคอยเหรียญไตรมาสหกสี่ รุ่นทองนำเงินหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับและรุ่นนี้พิเศษคือปลุกเสกนานถึงสามเดือนสามเดือนเต็มเข้าพรรษาและเป็นรุ่นแรกนะครับนะฟังผมให้ดีรุ่นแรกปลุกเสกนานถึงสามเดือนหลวงพ่อทองอธิษฐานจิตนะฮะนานถึงสามเดือนสิบวาระสิบกว่าครั้งนะครับปลุกเสกสิบกว่าครั้งนะครับนะและเพิ่งมีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ก็คือเมื่อวานนะครับนะเมื่อวานนั่นเองวันที่สิบเอ็ดนะครับนะปลุกเสกใหญ่นะครับวันนี้นะฮะวัน ที่สิบสองนะครับผมก็นำมาทำการคละเนื้อเดี๋ยวเรามาแกะคละเนื้อเดี๋ยวให้ดูเป็น อันนี้คือเป็นรายการเหรียญแถมยกลังซึ่งเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเหรียญนี้ไตรมาสหกสี่หลวงพ่อทองมีคนจองไปแล้วเนื้อเงินลงยาธงชาตินะครับ ลงยาธงชาตินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะธงชาตินะครับ เปิดขึ้นมาโอ้โห นี่ลูกค้าเห็นไหมฮะ เนื้อเงินลงยาธงชาติครับผม มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับนะเหรียญนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับผมเปิดราคาเบาๆไปแล้วนะครับ นะฮะด้านหลังเป็นวัวธนูครับ เห็นไหมครับสวยงามครับอันนี้เลข number เท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบเอ็ดนะครับชัดเจนนะลูกค้านะ ดูรายละเอียดครับ เปิดแบ่งปันเบาๆครับรุ่นละห้าร้อยบาทตอนนี้ในกลุ่มน่าจะเปิดกันรุ่นละเจ็ดถึงแปดร้อยนะครับแต่ผมยังให้ราคาเดิมเหลือแค่สามสิบสี่รุ่นสุดท้ายลูกค้าฟังให้ดี เหลือแค่สามสิบสี่รุ่นสุดท้ายนะครับนะเหรียญที่สวยอย่างนี้นะครับ รุ่นละห้าร้อยบาทนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทพร้อมโอนเงินค่าส่งห้าสิบบาทนะครับใครรับสามรุ่นพร้อมโอนเงินเอาไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับใครเก็บเงินปลายทางมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทให้เร็วให้ไว เหลือแค่สาม สิบสี่ รุ่นสุดท้ายของดีขึ้นคอได้สบายลูกค้าผมบอกได้เลยว่าขึ้นคอได้สบายเพราะว่าปลุกเสกนานถึงสามเดือนนะครับขึ้นคออาราธนาขึ้นคอได้สบายใจนะครับนะรุ่นนี้ดีนะครับจัดสร้างโดยพี่สนพี่สนเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อทองนะลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยเป็นคนที่พาหลวงพ่อนะขับรถพาหลวงพ่อไปกิจนิมนต์ตามสถานที่ต่างๆนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิดจะมีพี่ตีกับพี่สนนะครับซึ่งผมก็รู้จักนะครับนะใครที่เล่นสายหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะต้องรู้จักพี่ตีกับพี่สนเพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อถวายการรับใช้หลวงพ่อมาเนิ่นนานเป็นระยะเวลามากกว่าสิบปีนะครับนะนะฮะนะครับชัดเจนนะครับนะฮะนี่นะครับโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นเนื้อนะครับดูรายการลุ้นเนื้อกันนะครับนะเดี๋ยวจะขออนุญาตแกะลังให้ดูนะครับอันนี้คือลักษณะของลังนะครับนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ แกะรายการลุ้นเนื้อในลังให้ชมนะครับแกะลังให้ชมนะครับ อ่ะโอเคครับในลังก็เปิดขึ้นมาปุ๊บนะฮะ จะเจอเป็น อ่า ใบรายการนะครับเจอใบรายการนี่นะฮะนี่คือใบรายการของเขานะครับ นะครับรายการลุ้นโชคสร้างสองร้อยลังนะครับ นี่คือใบรายการนะครับตามนี้เลยนะครับ สร้างสองร้อยลังนะครับ สองหมื่น เหรียญนะครับ ลุ้นเซอร์ไพรส์หลังเรียบนะครับทุกเหรียญเลยนะครับ ทุกรายการจะมีลุ้นเซอร์ไพรส์หลังเรียบนะครับเนี่ย เห็นไหมใบรายการสวยนะครับนะ โอเคนะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเจอเนื้อเงินนะครับเขา มัดยางมาแบบนี้สามเหรียญนะครับลูกค้าเห็นไหมเอ่ย เขามัดยางมาแบบนี้สามเหรียญครับ เนื้อเงินนะครับ ผมจะทำการแกะนะครับ แกะให้ดูนะครับนี่คือ เนื้อเงินที่ เขาการันตีมาในลังนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะลูกค้านะ เห็นไหมครับนะฮะชัดเจนนะลูกค้านะ ไม่มีตำหนินะครับอ่ะให้ดูก่อนชัดๆใกล้ๆนะครับอ่ะเหรียญที่หนึ่งผ่านไป มาดูเหรียญที่สองนะครับเนี่ยฮะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ ชัดเจนนะลูกค้านะนะครับอ่ะนะครับ กล่องค่อนข้างลื่นนะครับอ่ะมาดูเหรียญที่สามกันนะครับ ไม่มีตำหนินะฮะทั้งสามเหรียญเลยนะครับ นะครับชัดเจนนะลูกค้านะให้ชมนะครับ ครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวพลิกเหรียญนี้ให้ชมกันนะครับ นะครับไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวหยิบเหรียญลุ้นธรรมดามาให้ชมกันนะครับ เทียบกันเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่มีการทำตำหนินะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการคละเนื้อนะครับในนี้นะครับเขาการันตี เนื้อเงินมานะครับสามเหรียญนะครับก็คือเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้หนึ่งเหรียญแล้วก็เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาอีกสองเหรียญนะครับนะตามใบรายการนี่นะฮะ เห็นไหมครับนี่นะฮะนี่คือใบรายการของเขานะครับ เหรียญรุ่นนี้พิเศษยังไงลูกค้านะครับพิเศษตรงที่ว่าหนึ่งคือท่านจะได้เหรียญไตรมาสที่ปลุกเสกนานถึงสามเดือน สองท่านจะได้เหรียญวาระหกรอบเจ็ดสิบสองปีนะได้ทั้งไตรมาสและเป็นวาระหกรอบนะครับนี่มันดีตรงนี้เนี่ยลูกค้านะครับอ่ะ เรามาทำการคละเนื้อกันดีกว่านะครับนะฮะ เพื่อความชัดเจนนะครับอ่ะทำการคละเนื้อกันเลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับนะ คละเนื้อกันเลยครับ โอเคครับขอให้ทุกท่านได้เนื้อเงินกันนะครับ ใครได้เนื้อเงินไปผมก็ดีใจด้วยนะครับนะ เปิดแบ่งปันราคาเบาๆรุ่นละห้าร้อยบาทมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนะเก็บเงินปลายทางค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะลูกค้านะนะครับนะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับนะค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับ ค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับนะเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคนะครับใครรับสามลุ้นนะครับใครรับสามลุ้นพร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ถ้ารับสามลุ้นเก็บเงินปลายทางก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเหลือแค่สามสิบสี่ลุ้นสุดท้ายลูกค้านะครับใครเล่นสายหลวงพ่อทองไม่เก็บไตรมาสวาระหกรอบถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับถือว่าพลาดอย่างแรงไตรมาสรุ่นแรกวาระหกรอบปลุกเสกนานถึงสามเดือนลูกค้า นะครับใครไม่เก็บถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับรุ่นนี้นะครับชัดเจนนะครับนะ เดี๋ยวผมแพ็คจัดส่งให้วันนี้นะลูกค้านะนะครับนะเดี๋ยวผมไปแปะหมายเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครที่เลือกเบอร์ไว้แล้วผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนใครที่ไม่ได้เลือกเบอร์ผมก็ขออนุญาตหยิบส่งให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้วันนี้นะครับนะประชาสัมพันธ์ถึงนะพระปิดตาคูณทองเงินล้านหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับพระยังมาไม่ถึงศูนย์ผมนะครับนะเดี๋ยวรอพระมาถึงไม่เกินวันที่สิบห้าพฤศจิกายนน่าจะได้พร้อมส่งนะลูกค้านะมันก็มีบางศูนย์ที่ล่าช้าบางศูนย์ถึงเร็วนะครับนะเดี๋ยวรบกวนลูกค้ารอกันสักหน่อยนะครับนะนะครับของดีรอสักนิดหนึ่งนะครับนะส่วนรุ่นนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับเหรียญไตรมาสหกสี่หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่วาระหกรอบอายุครบเจ็ดสิบสองปีเปิดแบ่งปันรุ่นละห้าร้อยบาทมีค่าส่งห้าสิบบาทใครรับสามลุ้นพร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทใครเก็บเงินปลายทางมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับนะรุ่นนี้ปลุกเสกนานถึงสามเดือนเข้าพรรษาเต็มสามเดือนนะครับแล้วก็มาทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับเมื่อวานนะครับวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับนะนะฮะรุ่นนี้รับรองว่าอนาคตต้องเป็นพระหลักอย่างแน่นอนแล้วตอนนี้ชาวลาวเข้ามากว้านซื้อ หลวงพ่อทองกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่ามีรุ่นหนึ่งนะตอนนี้นะ หลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่นะครับ มีการออกทุนร่วมสร้างระหว่าง สอง ประเทศด้วยกัน ก็คือประเทศไทยและประเทศลาวนะครับ รุ่นบารมีสองแผ่นดินรอติดตามได้เลยครับนะเป็นรุ่นแรกเป็นพระเกจิอาจารย์องค์แรกของเมืองไทย และเป็นรุ่นแรกที่มีการออกทุนร่วมสร้างระหว่างไทยลาวนะครับ ดูยิ่งใหญ่ไหมนะครับนะเดี๋ยวรอติดตามได้เลย ตอนนี้หลวงพ่อทองดังเป็นอย่างมากในลาว นะครับนะอนาคตไกลอย่างแน่นอนใครไม่เก็บตอนนี้พลาดอย่างแรงนะครับ ไตรมาส หกสิบสี่ รุ่นแรกวาระ หก รอบ อายุครบ เจ็ดสิบสอง ปี หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ